เพ็ญพักตร์ พวงทอง ดาวรุ่งสาวที่หายไปนาน ในช่วงราวๆปี 2530 เป็นต้นมา มีนักร้องสาวดาวรุ่งคนหนึ่งที่คุ้นหูคุ้นตาแฟนเพลงทางวิทยุและสื่อยุคนั้นมากพอสมควร บางเพลงของเธอถือได้ว่าเป็นเพลงดัง ชื่อของเธอคือเพ็ญพักตร์ พวงทอง นักร้องที่นักปั้นชื่อดังอย่างเด็ดดวงดอกรักหมายมั่นปั้นมือสร้างให้เป็นคู่ขวัญกับนักร้องชายหน้าใหม่ นามว่าดุษฎีดอกรัก ซึ่งหลายปีต่อมาก็คือรุ่งสุริยานั่นเอง ย้อนไปในอดีตช่วงราวๆปี 2530 หลังจากยอดรักสลักใจแยกตัวจากป๋าเด็ดดวงดอกรักไปเดินด้วยตัวเอง นักปั้นคนดังก็เร่งหาดาวดวงใหม่มาปั้นทดแทน จึงเกิดนักร้องคู่ขวัญที่มีชื่อคล้องจองกันว่าดุษฎีดอกรักและเพ็ญพักตร์พวงทองสำหรับเพ็ญพักตร์พวงทองนั้นเราสืบค้นข้อมูลของเธอเจอไม่มากนัก แต่ก็ขอเอามานำเสนอให้แฟนเพลงที่รู้จักและคิดถึงเธอได้คลายความคิดถึง และเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำของหลายคนด้วย บางทีใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะได้นำมาแลกเปลี่ยนบอกเล่าสื่อสารกัน นิตยสารดาราไทย ฉบับวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2530 มีคอลัมน์ที่กล่าวถึงเพ็ญพักตร์พวงทอง ดังนี้ เด็ดดวง หนุนเพ็ญพักตร์พวงทอง ลูกทุ่งคนล่า นักแต่งป้อนเพลง เปิดวง1 ธันวา ทุ่มยิ่งใหญ่ เด็ดดวงดอกรักตกลงใจทุ่มทั้งตัวให้กับนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีคนใหม่ เพ็ญพักตร์พวงทอง อัดเสียงรวดเดียว 3 ชุด โดยเป็นผลงานนักแต่งเพลงมือดี 3 ท่าน เพ็ญพักตร์พวงทอง ลูกทุ่งสาวเสียงดีจากเมืองเหนือ ดูท่าทีจะเป็นผู้โชคดีเหนือนักร้องใหม่รุ่นเดียวกัน เพราะได้รับการสนับสนุนเต็มมือจากเด็ดดวงดอกรัก ผู้เคยทำวงและหนุนให้ยอดรักดังลั่นมาตลอดถึง 13 ปีเต็มๆ เพ็ญพักตร์พวงทองเกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2508 ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นลูกคนแรกในจำนวน2 คนของพ่อดีแม่ศรีพันธ์ทางบ้านมีอาชีพทำนา เพ็ญพักตร์พวงทองเป็นนักร้องนักเต้นอยู่ในความอุปการะของเด็ดดวง โดยเข้าวงการเมื่อปี 2527 เธอร้องเพลงแนวพุ่มพวงมาก่อน เด็ดดวงตัดสินใจลงมือหนุนเพ็ญพักตร์เต็มที่เต็มมือหลังจากที่ยอดรักแยกไปทำวงเอง เพลงชุดแรกของเพ็ญพักตร์พวงทองนี้อาจารย์ดากี้หรือไพฑูรย์ขันทองแต่งหลังจากปล่อยเพลงออกไปก็กำลังทำคะแนนอยู่ เช่นเพลงสาวสาวบ้านสวน สาวนาครวนเป็นต้น ในชุดที่2เป็นงานแต่งของครูลบบุรีรัตน์มีเพลงเมาดิบทั้งงงทั้งเงงนำหน้า ชุดที่3เป็นผลงานการแต่งของครูพงศักดิ์จันทรุกขา มีเพลงทำไม เรื่องของดั้งน้ำตาหยดสุดท้ายเซียมซีไม่ให้เสี่ยง
ฉันเสี่ยงเซียมซีด้วยใจจดจ่อ ใจคอหวั่นไหววกวน ตกปีนี้มีอะไรชอบกล จิตใจสับสน มีแต่คนกวนใจ
คืนฟ้าคะนองเป็นต้นสำหรับผลงานเพลงของเพ็ญพักตร์พวงทองเท่าที่มีให้ฟังใน YouTube ก็เช่นเพลงฉันเจ็บตรงนี้
ฉันเจ็บตรงนี้ฉันเจ็บตรงนี้ ตรงนี้ เจ็บตรงรู้ดีชีวิตจะวาย ด้วยไปโง่งมหลงคารมชายเขาหลอกทำลายยับเยิน
อย่าทิ้งน้องนะ
รักน้องจริงแล้วพี่อย่าทิ้งน้องนะ ถ้าทิ้งน้องนะจะบอกพระหักคอ ตายใจพี่ก็ได้แล้วเนาะตามที่พี่ขอน้องก็ให้โดยดี รักน้องจริงแล้วพี่อย่าทิ้งน้องนะ
ปริญญาลูกเทค
กินนมให้อิ่ม อิ่มแล้วหลับตานอนลูกจ๋าอย่าอ่อนนอนเถิดแม่จะกล่อม อย่างอแงแม่จะซักผ้าอ้อม เหนื่อยยากแม่ยอมพร้อมไถ่โทษที่ทำความเป็นวัยรุ่น วุ่นกับเพื่อนวัยหวาน ไม่เรียนเขียนอ่านวันวันพบกันยามค่ำเล่นทลา เข้าบาร์ดิสโก้ประจำสิ่งที่ฉันทำลูกตาดำดำรับกรรมแม่ก่อ
ยิงเฉียดเฉียด CMC ไม่ให้เสี่ยงเป็นต้นปัจจุบันนี้เพ็ญพักตร์พวงทองมีอายุ 58 ปีมีผู้ให้ข้อมูลว่าท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างใครพอทราบข้อมูลก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารดาราไทยฉบับวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2530 ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบ
14 บ่อนี้ให้ระวังผู้ชาย หลงเชื่อแล้วจะเหมือนนิยายที่ตอนสุดท้ายนางเอกร้องไห้ราวรอน สูงต่ำดำขาวยากจนอาเซีย คุณพี่อาเฮียมีแต่จะมาหลอกลอน ตกปีนี้จะต้องคิด พันผ่อน คิดก่อนที่จะรับรักใคร คนบ้านสวน บ้านสวนจังหวัดสุโขทัย คำพูดไม่มีรุนแรง พูดจา ไม่มีรุนแรงเกี่ยวแก ล้งทำปืนลั่นใส เดียวแกล้งทำปืนลั่นใส บ้านสวนสาวสวยมีมากมาเอ่ยปากจนสาวหลงไหล ชายไหนที่มาล้อนหลอกขอบอกระวังเอาไว้ ใช่น้องเจ้าผู้รุนแรงใช่น้องเจ้าผู้รุนแรงเดียวแกล้งทำปืนลั่นใส เดียวแกล้งทำปืนลั่นใส